สวัสดีครับ โอเค เช้านี้มีโอกาสได้แวะซื้อกาแฟนิดนึงก็ขอเมาท์มอยแบ่งปันไปเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างเดิน คูลดาวน์กลับ ที่พักนะครับ โอเค วันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่าปัญหาครอบครัว อย่ามัวนิ่งเฉยประมาณนี้ ก็เลยขอคัดสักสี่ปัญหายอดฮิตแล้วกันนะครับ มาแชร์แบ่งปัน เอ่อดูแลกเปลี่ยนกันดูนะฮะ อันนี้ในครอบครัวก็โอเคแน่นอน มันก็มีทั้งพ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายายหรืออะไรก็แล้วแต่เรียกว่าเป็นครอบครัว เอาเริ่มต้นจากครอบครัวก็คือการ แต่งงานหรือการมีคู่นะฮะ เราก็เริ่มปัญหาแรกตรงคำว่าเซ็กแล้วกันนะครับ เรื่องเซ็กนี่ก็เป็นปัญหาที่ จะว่าใหญ่ก็ใหญ่จะว่า เล็กไม่เล็ก เพราะเป็นปัญหาใหญ่ และยิ่งครอบครัวใหม่ๆที่แต่งงานกันบางทีเรื่องความใคร่ความต้องการโมเมนต์นี้เนี่ยมันก็มีสูง ฉะนั้นแล้วปัญหามันจะเกิดคืออีกคนต้องการอีกคนไม่ต้องการ ไอ้ตรงนี้เนี่ยพูดเลยว่าแก้ไขได้ลำบาก มีแต่ทำความเข้าใจ มีแต่ความว่าอึด มีแต่คำว่าทน ไอ้คนที่อึดก็คือคนที่ต้องการ คนที่ไม่ต้องการเขาก็อาจจะชิลหน่อย แต่จริงๆในความรู้สึกจริงๆอ่ะเขาก็ทุกข์เหมือนกัน ที่เขาอยากจะช่วย อยากจะมีด้วย แต่ว่าเขาอาจจะไม่ต้องการ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ไม่มีใครผิด อย่าโทษกัน มีแต่ตัวเองที่ต้องปรับ ถ้าตัวเองเป็นคนที่ต้องการสูง ต้องหาทางอื่น solution อื่น ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ไม่ชี้แนะว่าเป็น solution ไหน ในระหว่างเดียวกันถ้าเราไม่ได้มีความต้องการ เราก็คงแต่คู่เราต้องการ เราก็คงต้องช่วยในการ build พยายาม เอ่อ คือพูดง่ายๆ build ตัวเองให้ช่วยเหลือเขาได้ในบางโอกาส ถึงจะทำไม่ได้ทุกโอกาส แต่ก็ต้องแสดงความเห็นใจกับเขาที่เขามีความต้องการ นะฮะ อันนี้น่าจะบรรเทาไปได้ในระดับหนึ่ง แต่มันก็คงแก้ไม่ได้ขาดนะครับ เอาคงต้องคัดตัดสั้นนิดนึงละจริงๆ เอ่อ เอาปัญหาที่สองนะครับ คือเรื่องเงิน เรื่องเงินเนี่ยคือพื้นฐานอันที่ใหญ่ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เพราะว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่าครอบครัวพื้นเพแต่ละคนมาเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนมีระเบียบวินัย มีการใช้เงินอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะ บางคนชิลๆ บางคนอะไร ฉะนั้นมันจะติดตัวมาตอนมาสร้างครอบครัวใหม่ ฉะนั้นเวลามาอยู่ด้วยกัน อีกคนนึงใช้เงินแบบนี้ อีกคนใช้เงินแบบนี้ มันก็จะเกิดคอนฟ lict กันบ่อยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจอีก มีคำว่าเข้าใจอีกแล้วนะฮะ ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขา strict นะ หรืออีกฝั่งหนึ่งเขาชิลๆนะ เราต้องยืดหยุ่นบ้าง นะครับ แล้วก็ บางคนก็งกเกิน บางคนก็สปอร์ตเกิน หาความพอดีนะ ขอสั้นนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็คือปัญหาที่สองก็คือเข้าใจ ปัญหาที่สามที่ฮิตก็น่าจะเป็นเรื่องกิน เคยคุยไหมฮะ ว่าจะไปกินอะไรดี ทุกมื้อทุกจะเรียกว่ามื้อพิเศษหรือบางพูดง่ายๆบางทีเกือบบางคนบางครอบครัวอาจจะทุกมื้อเลยด้วยซ้ำกินอะไรดี อันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมจนทะเลาะกันใหญ่โต อันเนี้ยถามว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ไหมใช่เป็นเรื่องใหญ่ แต่ขอให้หยุดคิดรู้สึกตัวเองอีกนิดว่าเฮ้ยมันเรื่องใหญ่จริง แต่มันอย่าทำให้เรื่องนี้มันบานปลายไปเรื่องอื่น เราหิวเราเรารู้สึกหิว เราก็คิดว่าเรา ไอ เอฟ บ้าง คือปล่อยให้มันหิวไปบ้าง แล้วก็บางทีเนี่ยเราอยากกินอย่างนี้เราไม่ได้กินเนี่ยเราให้เขากินในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเราไปแอบกินของเราเองก็ได้บางครั้งนะครับ เพื่อบรรเทาเรื่องพวกนี้ลง พูดง่ายๆเห็นใจเขาเห็นใจเราไอ้สิ่งที่เราอยากกินเขาก็คงอยากกินอย่างนั้นมั้ง ฉะนั้นเราอาจจะตั้งเงื่อนไขว่าสลับกันอะไรก็แล้วแต่คือการต่อรองแต่อย่าไปโมโหนำก็คือต้องเข้าใจอีก และสุดท้ายท้ายสุดก็น่าจะการพูด การพูดการคุยเนี่ยสังเกตดีๆนะ บางคนเนี่ยเป็นนักพูด บางคนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย บางคนมีตำแหน่งใหญ่โตนะฮะแต่ไม่สามารถพูดกับคนที่บ้านให้เข้าใจหรือพูดให้เขาเชื่อฟังได้ หรือพูดให้เขาเชื่อได้ด้วยซ้ำบางคนเป็นนักพูดนักอะไรมากมาย แต่เชื่อไหมว่าที่บ้านแทบไม่ได้ดูไม่ได้ฟังสิ่งที่เขาไปสอนคนแบบทั่วๆไปเลย เขาให้คำปรึกษากับคนทั้งโลกได้ บางทีเนี่ยเขาแทบจะพูดกับคนในบ้านในครอบครัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำอันนี้แหละมันเกิดขึ้นอะไร ไม่ต้องไปคิดให้สับสน คนเราโดยธรรมชาติมักชอบมองออกข้างนอกเสมอ ไม่ได้มองตัวเอง ไม่ได้มองภายในของตัวเอง ไม่ได้มองคนในครอบครัวตัวเองอะไรเท่าไหร่ คนข้างนอกทำอะไรตื่นเต้น คนข้างนอกมีการเปลี่ยนแปลง มีทำธุรกิจ มีอะไรตื่นเต้น แต่คนของเราหรือว่าตัวเราเองหรือคนในครอบครัวเราเองจะทำอะไร ไม่ค่อยสนใจ มันเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นก็ปล่อยเถอะ ให้การพูดเนี่ย มันเขาเรียกว่ายังไงอะให้ธรรมชาติ เอ่อ พูดไม่ได้ก็เงียบ ใช้ความเข้าใจ พูดเยอะบอกว่าจะคุยแป๊บเดียวจนเหน็ดเอาเป็นสรุปว่าถ้าเราพูดไม่ได้ เราก็ใช้ความเงียบนี่แหละฮะเป็นเครื่องฮีลใจเป็นเครื่องช่วยในการเป็นอยู่ด้วยกัน ประมาณนี้ก่อนจริงๆ ถ้ามีโอกาสคงต้องมีสมาธิในการพูดเรื่องสำคัญขนาดนี้อีกที แล้วพบกันทำตัวเองให้สดใส ในวันโอ้นี้วันอาทิตย์ผมทำงานแต่ทุกคนอาจจะหยุดนะครับ